อ่ะทีนี้นะครับในหัวข้อที่แล้วเราได้พูดถึงการเชื่อม ตาราง นะครับต่างคอลัมน์แต่อยู่แถวเดียวกัน คราวนี้เรามาดู การเชื่อมช่องตารางต่างแถวแต่อยู่ใน คอลัมน์เดียวกันบ้าง ครับทีนี้ สิ่งหนึ่งที่เราต้องรู้ก็คือว่าถ้าเราจะเชื่อม ช่องตารางที่อยู่ต่างแถวเราจำเป็นต้องโหลดแพ็กเกจเพิ่ม ซึ่งแพ็กเกจที่เราจะใช้เพิ่มนี้ก็คือแพ็กเกจที่มีชื่อว่า multi-row ครับพอ multi-row ปุ๊บ สามารถทำให้เราใช้คำสั่งที่มีชื่อว่า multi-row ได้ นะครับรูปแบบการใช้คำสั่งก็จะเป็น คำสั่ง multi-row นะครับตามด้วยจำนวนช่อง ที่ จะเชื่อมกัน ตามด้วยความกว้างของคอลัมน์ นะครับในกรณีที่เรา ไม่ใส่ก็ให้ใส่เครื่องหมายดอกจันเอาไว้แทน แล้วก็ตามด้วยข้อความที่อยู่ในช่องตารางนี่มาดูตัวอย่างการใช้คำสั่ง multi-row นะครับ คำสั่ง multi-row เราจำเป็นต้องมีการโหลดแพ็กเกจ multi-row เพิ่มขึ้นมาเพื่อให้ใช้คำสั่ง multi-row ได้ ทีนี้นะครับ เวลาเราใช้คำสั่ง multi-row นะครับเราก็จะวาง นะครับเพื่อเชื่อมแถวต่างแถวที่อยู่ในคอลัมน์เดียวกัน ครับในกรณีนี้เราจะเชื่อมทั้งหมดแปดแถวด้วยกันในคอลัมน์แรก นะครับก็จะได้ข้อความในส่วนนี้ออกมา ครับ ลักษณะของคำสั่งนะครับส่วนแรกก็จะเป็น ระบุจำนวนแถวที่เชื่อม นะครับซึ่งเราสามารถใส่เลขหนึ่ง นะครับก็ได้เช่นกันก็จะเป็นแค่แถวเดียว ส่วนที่สองก็จะเป็นความกว้างของช่องนะครับในกรณีเราไม่ได้ระบุก็คือใส่เครื่องหมายดอกจันก็คือเป็นความกว้างที่เท่ากับความกว้างของข้อความ อ่ะสมมติว่าเราลองเปลี่ยนเป็นสาม อี เอ็ม ไหมครับ ว่าความกว้างของ ช่องตารางที่เชื่อมกันก็จะมีความยาวเท่ากับสาม อี เอ็ม ทีนี้นะครับเราสามารถจะย้ายตำแหน่ง นะครับ ก็ย้ายเข้าไปอยู่ตำแหน่งสุดท้าย นะครับแต่เราเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นจากบวกแปดเป็นลบแปด นะครับมีการเชื่อมตารางขึ้นไปข้างบนอีกแปดช่อง ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเหมือนกับ คำสั่งในตัวอย่างที่แล้วนะครับ อ่ะนะครับทีนี้ เรา สามารถที่จะนำคำสั่ง multi column และ multi row มา ซ้อนกันได้นะครับเดี๋ยวจะได้ดูศึกษาในตัวอย่าง อ่ะครับนี่ก็จะเป็นตัวอย่างสั้นๆนะครับที่มีการผสม ผสานการใช้คำสั่ง multi row ควบคู่ไปกับ multi column นะครับ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องคำนึงก็คือว่าเราจะใช้คำสั่ง multi column อยู่ข้างนอก แล้วก็ใช้คำสั่ง multi row นะครับ อยู่ข้างในเสมอนะครับ ส่วนรูปแบบการใช้คำสั่งทั้ง multi row และ multi column ก็ตามที่เราได้ศึกษากันไปในตัวอย่างที่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราพิมพ์ตามเอกสารออกมาปุ๊บ เราก็จะได้นะครับตัวอย่างออกมาตามนี้